ท่านผู้มีเกียรติครับ คุณสินใจเปล่งพาณิชย์
สวัสดีค่ะ และสำหรับผู้ที่เข้าชิงรางวัลละครยอดเยี่ยมนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ชิงชัง จากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
ขอบุญกุศลที่ได้ทำนี้ให้ข้าได้สมหวังในตัวแม่อิ่มโดยเร็ววันนี้ด้วยเถิด
เสียใจด้วยวะ
ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอเลยพี่ พี่อินต้องเป็นของฉัน ไม่ใช่ของคนอื่น
เอ็งท้องกับใคร
แม่มาขอโทษ ในทุกสิ่งที่แม่ได้ทำไป
อาตมา อโหสิกรรม
ดงผู้ดี จากไทยทีวีสีช่องสาม
มาเลยลูกชู
คุณจะได้รับความเกลียดชังจากดิฉันกลับไปเหมือนกัน
ไปลงนรกที่ไหนก็ไปตะวัน
รู้จักแม่ของดิฉันเป็นอย่างดีด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ฉันรู้จักดีกว่าใครทั้งหมด
ถ้ามันสองคนตายไป เราก็จะได้แต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันไหมคะ
แกอยากฆ่าฉันก็มาสิมาอีบ้า
แกว่าใครบ้า
ไอ้คนชั่วผู้ชายเห็นแก่ตัว
ขม เข้ามาหาพ่อสิลูก
ผู้ใหญ่ลีกับนางมาจากไทยทีวีสีช่องสาม
ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคนบ้านนอกแถวนี้จะจำฉันได้ด้วย มีใครอยู่บ้างไหมคะ ควาย โอ้ยชอบไว้จริงๆนะพ่อ
คุณหมาใจร้ายมีแฟนแล้วก็ไม่บอก พ่อหยุด พ่อคิดที่จะจีบคุณมาหรือเปล่า
เฮ้ย เอ็งอย่าไปเที่ยวพูดให้ใครเขาได้ยินนะเว้ยเปิด
พอถึงพ่อจะจีบก็จีบไม่ติดหรอก อีกอย่างหนูก็ทำคะแนนทิ้งเพราะไม่เห็นฝุ่นไปแล้วด้วย
พระจันทร์สีรุ้งจากไทยทีวีสีช่องสาม
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าแกไม่ใช่พ่อฉันอะไอ้กระเทยโรคจิตออกไป
ตะวันดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
ฉันเป็นพ่อตะวันนะฉันเลี้ยงตะวันมา
ป้ารักตะวันนะ ตะวันเกิดขึ้นมาหาป้านะ
ตะวัน
ใครให้ไอ้กระเทยโรคจิตเข้ามาที่นี่เนี่ย ถ้าแกอยากช่วยเพื่อนแกไม่ให้โดนไล่ออกนะแกต้องกราบที่นี่
ครั้งนี้ คงเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะได้เห็นหน้าตะวันแล้วนะลูก หนึ่งและสอง
พ่อจะสอนเจ้าเอาไหม
สูตรเสน่หาจากไทยทีวีสีช่องสาม
ผมเนี่ยมาสอนคุณทำอาหาร
นายเนี่ยนะจะมาสอนทำอาหารอธิบายให้มันละเอียด ฉันมาเรียนทำอาหารนะไม่ได้มาฝึกทหาร
แล้วทำไม ด้วยเดี๋ยว
อย่าเลทนะชุดประจำตำแหน่งของคุณ
ตำแหน่งอะไร
คนขับรถ
นั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอเท่านั้นที่ทำ
ตอนนี้ฉันกับเขาตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อย yes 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 บ๊ายบายนะโคโค่
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลละครยอดเยี่ยมรางวัลนาฏราชได้แก่ ชิงชังจากบริษัท เอ็กแซก จำกัด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆตื่นเต้นมากดีใจมากๆนะครับที่ รางวัลนี้มาจากผลโหวตของคนที่ทำงานเหมือนกับเรา รู้ว่าแต่ละคัดยากขนาดไหน แต่ละซีนยากขนาดไหน เอ่อมันยากไปหมดครับเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอบคุณ ทุกทุกท่านที่โหวตให้แล้วก็ขอบคุณทีมนักแสดงและทีมงานทั้งหมดนะครับมาตรงนี้มาด้วยกัน นะครับเอ่อก็เหนื่อยยากลำบากกันมามากแล้วนี่เป็นความภาคภูมิใจมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับนี่คือบทสรุป